สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Rage of Destiny ครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว Idle RPG นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมใหม่นะครับ เป็นเกมที่เปิดมาก่อนนะครับในส่วนของสโตร์นอก แต่ว่ามีการเพิ่มภาษาไทยเข้ามาแล้วก็โหลดได้บนสโตร์ไทยแล้วในตอนนี้นั่นเอง ตัวเกมถือว่าภาพสวยทีเดียวนะครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่นะตอนนี้เนี่ยตัวละครกำลังเก็บเลเวลอัตโนมัติอยู่เนาะนะครับ เพราะว่ามันเป็นระบบ Idle นะครับ ซึ่งหน้านี้ก็คือมันก็จะเก็บเลเวลอะไรไปเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ล็อกอินอยู่ก็ตามนะครับ มันก็จะเก็บแบบเนี้ยนะครับ และนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ของรางวัลตอนที่มันเก็บเลเวลตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็กดเข้ามาตรงกล่องตรงเนี้ยนะครับนี่ฮะ มันก็จะขึ้นมาละนะครับว่านะตรงนี้เราได้อะไรมาบ้างนะครับ ก็กดเก็บไป แค่นั้นเองนะครับ แล้วของรางวัลก็จะเข้าไปในกระเป๋าเรานะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีระบบอันนี้ครับ ก็คือให้เรามาแบบกดรับของรางวัลเป็นการเร่งความเร็วแบบฟรีๆได้1ครั้ง แล้วก็อีกครั้งหนึ่งจะเป็นการเสียเพชรอะไรประมาณนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือแบบมีให้กด2ครั้งนะครับต่อวันนั่นเอง แล้วก็ต่อมานะครับตัวเกมเนี่ยจะมีระบบอีกอันนึงก็คือเนี่ยระบบท้าทายนะครับ ให้เราไปต่อสู้ตามด่านนะครับ ซึ่งเราสามารถตรวจสอบได้ว่าเราอยู่ด่านไหนแล้วนะตอนนี้ อย่างเช่นตอนนี้ผมจะอยู่ที่ด่าน 7-2 นะครับเนี่ยก็กดขึ้นมาตรงนี้ครับแล้วก็สำรวจได้นะครับ 7-2 หรือว่าจะขยายแผนที่โลกตรงนี้ขึ้นมาก็ได้ครับนี่เห็นไหม มันก็จะบอกว่านะตรงนี้เราอยู่ด่านไหนอะไรยังไงประมาณนี้นะครับผม โอเคและนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าภาพมันสวยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของตัวฮีโร่นิดนึงนะครับเนี่ยกดเข้ามาตรงนี้นะครับ นี่ฮะแล้วก็ลองดูฮีโร่นะเนี่ยครับภาพมันจะเป็นประมาณนี้ครับนี่เห็นไหมสวยป่ะ นะครับสวยเลยนะครับผมดูดิเห็นไหมฮะ แล้วก็ดูฮีโร่ตัวอื่นนะครับนี่ครับ ปึ๊บดูดิเห็นไหม นี่ภาพสวยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการต่อสู้เนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากด้วยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศการต่อสู้เลยแล้วกันนะครับ เป็นเกมแนว Idle ที่เล่นง่ายๆนะครับ แล้วก็ระบบมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปต่อสู้ตรงท้าทายแล้วกัน กดเข้าไปนะครับนี่ฮะมันก็จะขึ้นมาตรง Battle ตรงนี้เนาะแล้วก็หน้านี้เนี่ยนะครับเราจะต้องทำการแบบว่าจัดทีมลงไปก่อนนะครับ ซึ่งฝั่งนี้จะเป็นฝั่งคู่ต่อสู้เรานะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นฝั่งตัวละครที่เรามีนะครับ แล้วก็สามารถกดติ๊กได้เลยฮะว่าจะเอาตัวละครตัวไหนลงไปนะครับผมประมาณนี้นะครับเนี่ยดูด้านบนตรงนี้ได้นะ มันก็จะมีบอกนะครับว่าค่าพลังของฝั่งเราเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ฝั่งคู่ต่อสู้เท่าไหร่นะครับเนี่ยแล้วก็จะมีบอกได้ว่าผ่านด่าน 8-4 นะครับเพื่อที่จะปลดล็อก Artifact ตรงนี้นะครับผมโอเค กดเข้าไปเลยนะครับ เข้าไปต่อสู้นะครับผม มานี่เข้ามาแล้วนะครับเห็นไหมบรรยากาศการต่อสู้นะครับภาพอะไรต่างๆก็ถือว่าสวยโอเคเลยนะครับและนี้เนี่ยตัวเกมก็นี่ครับจะมีระบบ auto ตรงนี้ก็คือมี auto skill แล้วก็การเล่นความเร็วคูณ2อะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวกดแบบต่อสู้แบบธรรมดานะครับไม่ได้เล่นความเร็วเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ครับที่มันขึ้นเป็นรูปนี้ก็คือเป็นการแบบว่ากดให้มันผ่านด่านต่อไปอัตโนมัติไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมันจะสู้ไปเรื่อยๆเลยนะครับนี่เห็นไหมมันจะมีเวลาบอกอยู่นะครับคือสู้ไปจนกว่ามันจะสู้ไม่ได้นะครับมันก็จะอยู่อย่างนั้นแหละนะครับมันก็จะผ่านไม่ได้มันก็จะสู้ไปเรื่อยๆแบบนั้นนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นการแบบว่าทำให้เราแบบไม่ต้องกดคลิกอะไรเยอะแยะนะครับแล้วแค่เปิดไว้แค่นั้นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับก็เป็นเกมแนว Idle ที่เล่นง่ายๆนะครับนี่ นี่ครับสู้ไป ประมาณนี้นะครับผมปิด auto ตรงนี้ก่อนนะครับนี่คือในส่วนของระบบการต่อสู้นะฮะประมาณนี้นะครับ โอเคทีนี้ตัวเกมก็จะมีตรงนี้ครับมีในส่วนของตรงออกสำรวจเนาะนะครับกดเข้ามาดูมันก็จะมีด่านอะไรต่างๆนะครับเยอะแยะไปหมดนะครับมีทั้ง arena นะครับมีหอคอยด้วยนะครับมีรังมังกรนะครับแล้วก็เส้นทางการค้านะครับไอตัวเส้นทางการค้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบว่าให้เราส่งพวกตัวละครเนี่ยไปทำงานได้นะครับแต่ว่าอันนี้คือผมส่งหมดแล้วนะครับส่งไปทำงานหมดแล้วนะครับแล้วก็ไอ้ที่มันเป็นขึ้นรูปเรือตรงนี้นะครับเรากดเข้ามาดูนะครับเป็นเรือสินค้านะครับเราสามารถที่จะไปทำการท้าทายนะครับกับเรือสินค้าคนอื่นๆได้นะเห็นไหมมันจะมีขึ้นมาแบบนี้ครับเมื่อเราท้าทายเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลมาด้วยนะครับแต่อย่าลืมดูด้วยนะเนี่ยมันจะมีพลังของเขาอยู่นะครับอันนี้ผมลอง refresh ก่อน ปึ๊บ โอ้โหสู้ไม่ได้วะ refresh อีกโอ้โหดูดิพลังแต่ละคนไม่ไหวอ่ะเฮ้ยนี่อันนี้ได้อยู่นะครับมาเดี๋ยวผมพาดูปึ๊บกดเข้าไปนี่ครับมันก็จะขึ้นมาเป็น battle แบบนี้ฮะแล้วก็ผมเอาตัวละครตามนี้แหละนะครับแล้วก็กดต่อสู้เลย นี่จัดไป มันก็จะเข้าต่อสู้แบบคล้ายๆกับเป็นฉากต่อสู้แบบเมื่อกี้แหละนะครับแต่ว่าอันนี้คือเรามาท้าทายคนอื่นเขานะครับนี่จัดไป นี่ครับเอาเร่งความเร็วหน่อย นี่ฮะ ปึ๊บ โอเคเรียบร้อยสู้เสร็จแล้วก็จะมีของรางวัลตรงนี้เห็นไหมฮะที่เราได้มานะครับประมาณนี้ แล้วก็ลืมบอกไปนะครับว่าตัวเกมนี้เนี่ยมันสามารถเติมโค้ดได้นะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะมีโค้ดมาให้ด้วยนะครับยังไงดูตรงในส่วนของ description นะครับใต้คลิปเนาะนะครับการเติมโค้ดก็ไม่ได้ยุ่งยากนะให้เรากดเข้ามาที่ตรงรูปตัวละครตรงนี้นะครับกดเข้ามาเลยนะครับแล้วก็มาที่การตั้งค่านะครับโค้ดจะอยู่อันนี้ฮะเห็นไหมนี่กดเข้ามานะครับโค้ดที่ได้ก็เอามาใส่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็กดยืนยันมันก็จะได้ของรางวัลมานะครับซึ่งของรางวัลเนี่ยมันจะเข้ามาในซองจดหมายตรงนี้นะครับให้เราเข้ามากดรับในซองจดหมายเนาะก็แค่นั้นเองนะครับก็ลองเข้ามาดูเนาะในส่วนตรงนี้นะครับที่เป็นออกสำรวจนะครับ arena ก็ไปสู้กับชาวบ้านชาวช่องเขาได้เนี่ยกดเข้ามาดูครับเนี่ย มันก็จะมีให้เราเข้าไปท้าทายนะครับผมประมาณนี้แต่ผมไม่ได้พาดูนะครับผมแล้วก็ต่อมาก็จะมีตรงนี้ครับอาณาจักรนี่กดเข้ามาดู ในส่วนของอาณาจักรนี้ก็จะมีระบบอื่นๆหลายๆอย่างนะครับให้เราเข้ามาดูด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นโถงศักดิ์สิทธิ์ประตูมิติกิวอะไรพวกนี้นะครับมีหลายอย่างเลยนะครับก็ลองเข้ามาดูคือตัวเกมเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีสอนอยู่อะไรแบบนี้นะครับตอนที่เราเข้ามาเล่นตอนแรกๆนะครับเอามาดูโถงศักดิ์สิทธิ์หน่อยนะครับนี่กดเข้ามาดูฮะประมาณนี้ครับก็คือเราเอาตัวละครที่แบบว่าเนี่ย ตัวที่มันเป็นตัวซ้ำนะครับอย่างเงี้ยฮะเรากดยกระดับทั้งหมดเลยก็ได้ครับเนี่ยมันก็จะทำการยกระดับตัวละครให้มันแบบเก่งขึ้นนะครับสังเกตว่าตอนแรกตัวละครเนี่ยมันจะไม่มีรูปดาวๆแบบนี้เนาะนะครับพอเราทำการยกระดับนะครับมันก็จะมีสัญลักษณ์ดาวตรงเนี้ยขึ้นมานะครับกดตกลงไป นี่ครับก็ยกระดับแล้วเรียบร้อยเห็นไหมฮะสัญลักษณ์มันก็จะมีขึ้นมาแบบนี้นะครับตัวละครมันก็จะเก่งขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปเปิดกาชาดีกว่าเนาะนี่ครับกาชาก็คือตรงนี้ครับประตูมิติครับผมกดเข้าไปเลย นี่ โอเคทีนี้กาชาเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด3ตู้ด้วยกันครับก็คือตู้แรกอันนี้นะครับใช้การอัญเชิญอันนี้ได้ผมมีอยู่ทั้งหมด11อันนะฮะแล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับจะต้องใช้ไอ้เจ้านี่ฮะซึ่งไม่รู้หาจากไหนเหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้นะครับจะใช้เป็นแต้มพงแต้มเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวมาสุ่มอันนี้แล้วกันนะมาจัดไปครับมีทั้งหมด10อันลองอัญเชิญดูว่าผมจะได้ตัวแบบระดับดีๆหรือเปล่า จัดไป ฮึบ เฮ้ยมาแล้วสีทองมีไหม ฮึบฮึบโอ้ไม่มีเลยว่ะ โอ้ไม่ได้ออกง่ายๆเนี่ยพูดถึงอ่ะดูดิ ออกอะไรก็ไม่รู้นะครับคือ อย่างน้อยๆก็ได้สีม่วงมันก็ยังดีนะแต่คือไม่มีเลยนะครับทีนี้เมื่อในส่วนของตรงนั้นที่ผมหมดไปนะครับเนี่ยที่ผมหมดไปแล้วเนาะอันนี้นะครับถ้าเกิดเราจะเปิดอีกนะครับเราจะต้องใช้เพชรในการเปิดนะผมมีเพชรอยู่ 3,000 เนาะก็ใช้เพชร 2,700 เลยแล้วกันมากดเปิดอีกที ชึบมา ขอหน่อยขอหน่อยมาหน่อยดิ สีทองสีทอง ฮึบโอ้โหมีสีม่วงมาอันหนึ่ง โอเคฮะก็เนี่ยตามนี้ครับน่าจะเป็นตัวซ้ำด้วยนะฮะคือถ้าเกิดว่ามันเป็นตัวใหม่เนี่ยมันจะมีแบบโชว์ตัวขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือไม่มีโชว์ไงก็แสดงว่าเป็นตัวซ้ำนะครับผมประมาณนี้นะครับในส่วนของกาชาเนาะนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยในส่วนของตัวละครที่เราได้มาใหม่เนาะนะครับกดเข้ามาดูตรงที่ฮีโร่นะครับผมตัวที่เราได้มาใหม่เนี่ยนะฮะมันจะอยู่ในอัลบั้มตรงนี้เราลองกดเข้ามาดูนะครับถ้ามันขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้มาแสดงว่าเราสามารถไปรับเพชรจากตัวที่เราได้มาใหม่ได้ลองเลื่อนดูหน่อยนี่ฮะอย่างนี้ครับผมกดเข้ามาดู แล้วก็มาดูที่ตรงนี้ครับประวัติครับผม ชึบนี่ฮะแล้วก็กดรับเพชร เห็นไหม นี่เราก็จะได้เพชรมาแล้วนะครับแล้วก็ตัวละครที่เราได้มาเนี่ยนะครับเรายังสามารถที่จะมาทำการทดสอบได้นะเนี่ยกดเข้าไปดูนะครับแล้วก็ไปลองดูทดสอบว่าตัวนี้เนี่ยความสามารถมันเป็นยังไงมันใช้ skill อะไรเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะครับดูดิภาพสวยเนาะนะครับผมตัวละครนะครับ นี่นะฮะ ดูบรรยากาศตัวละครนะครับ อยากจะทดสอบตัวไหนก็ลองทดสอบดู นี่ตัวนี้เท่เหมือนนะเนี่ย เป็นแบบโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์นะครับ นี่ โอเคนะครับผมประมาณนี้นะอ่ะกดออกไปนะครับ แล้วก็ทีนี้นะครับในส่วนของตัวฮีโร่นะครับกดเข้ามาใหม่นะครับผมกดออกไปเฉยนะครับเราสามารถที่จะมาทำการอัพเลเวลตัวฮีโร่ได้นะครับ สมมุติว่าผมจะอัพเลเวลตัวไหนดีนะตัวนี้แล้วกันนะครับมากดเข้ามานี่ครับผมนะ
Magic always
ก็ถ้าเกิดเราอยากจะอัพเลเวลแล้วก็กดเข้ามาที่ค่าสถานะนะครับ แล้วก็ทำการอัพเลเวลได้เลยนะครับเนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะครับว่าจะต้องใช้แต้ม EXP แล้วก็ใช้เจ้าเหรียญตรงนี้เท่าไหร่นะครับเราก็กดอัพได้นี่ฮะเห็นไหมครับมันอัพแล้ว
I travel the ways of the arcane.
นี่ครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะอัพขั้นที่มันสูงขึ้นไปมากกว่านี้นะครับ มันจะต้องใช้เจ้านี้ด้วยฮะเนี่ยที่เป็นไอ้ผงตรงนี้นะครับ ก็ได้จากการไปลงต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยแหละนะครับลงนั้นจงนั้นเทียนอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะได้มานะครับผมในนี้เนี่ยอุปกรณ์ถ้าเกิดว่าเรามีนะครับแล้วก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับ
Light be with
แล้วก็มาทำการสวมใส่อัตโนมัติได้เลยนะครับ มันก็จะใส่อุปกรณ์ที่โอเคขึ้นที่ดีขึ้นกว่านี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะทำการอัพเล
Light and darkness
เวลอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมนะครับ
rise to magic.
มันก็จะมีให้เรากดเข้ามาทำการเสริมพลังได้นะฮะเนี่ยก็ทำการกดเสริมพลังได้ แต่ว่าตอนนี้ผมทำการเสริมแบบจน max แล้วนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมคือตัวเกมมันเล่นไม่ได้ยากอะอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ยังไงก็ลองเข้ามาดูสำหรับคนที่สนใจนะครับ แต่ว่าอย่างการเปิดกาชาเมื่อกี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเกลือพอสมควรเลยนะ <laughs> นะครับ ก็แล้วแต่ดวงใครดวงมันเนาะแล้วก็ทีนี้ตัวเกมก็จะมีพวกนี้ครับ มีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้เราเข้ามาลองกดคลิกดูนะฮะเนี่ยกิจกรรมพวกนี้นะครับเนี่ยมาอย่าลืมมากดรับด้วยนะครับเนี่ยมีของมาแจกนะครับผมประมาณนี้นะครับอันเมื่อกี้ผมกดเข้าไม่ได้อ๋อมันเรียบร้อยแล้วนี่หว่านะครับเนี่ยก็ลองเข้ามาสำรวจดูแล้วกันนะครับ ก็บรรยากาศตัวเกมคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้เนาะนะครับ เอามาฝากกันนะย้ำอีกรอบหนึ่งว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมใหม่นะครับ แต่ว่ามันมีการเพิ่มภาษาไทยแล้วก็โหลดบนสโตร์ไทยได้ ใครสนใจก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปกันแล้วกันเนาะว่าเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับ ไปละสวัสดีทุกคนครับผม